แม้ว่าเงินจะเป็นสิ่งที่หลายคนอยากได้ แต่ก็ยังมีหลายคนอีกเหมือนกันค่ะ ที่มองว่าเงินเนี่ยเป็นตัวปัญหา เป็นตัวร้ายที่ทำให้คนเนี่ยนิสัยไม่ดีแล้วก็ก่อปัญหามากมายนะ ก่อน ก่อนอื่นนะคะ ปอต้องขออธิบายก่อนว่าเงินนี่เขาไม่มีแขนมีขาเนาะ ไปทำร้ายใครไม่ได้ค่ะ คุณต้องดูก่อนว่าคนที่เดือดร้อนเพราะเงินเนี่ย เขา ได้เงินมาด้วยเส้นทางแบบไหน ถ้าเขาได้มาด้วยเส้นทางที่ไม่ดี ไปฉ้อโกงไปลักขโมยมา เงินนั้นย่อมเป็นเงินร้อนนะคะ เงินร้อนก็คือว่าอยู่กับเราแล้วมันร้อนรุ่มอ่ะ มันไม่สบายใจวิตกกังวล มันไม่ได้รับความสบายสักอย่างหนึ่ง แล้วเวลาไปมันก็ไปแบบไม่ดีด้วยซ้ำนะคะ นี่คือเงินร้อน แล้วก็อีกประการหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเงินเนี่ยทำให้คนเปลี่ยนไปจากคนดีเป็นคนไม่ดี ให้ดูอย่างนี้จริงๆแล้วนะคะ แต่ละคนเนี่ยมีนิสัยที่แบบนอนเนื่องอยู่ข้างในอ่ะ ที่ไม่กำเริบออกมาค่ะ บางคนอาจจะมีนิสัยชอบดูถูกคนอยู่แล้ว แต่พอไม่มีเงินเนี่ยก็แสดงออกไม่ได้นะ ไม่รู้จะไปดูถูกใคร ได้แต่โดนคนดูถูก อาจจะเก็บความคับแค้นใจเอาไว้ค่ะว่าวันหนึ่ง ถ้าฉันรวยนะ เดี๋ยวเถอะฉันจะดูถูกพวกนี้ให้หมดเลยนะ จะกดขี่ข่มเหงพวกนี้ให้หมดเลย เนี่ยเพราะเขามีนิสัยนี้อยู่แล้ว พอมีเงินขึ้นมาระเบิดนิสัยนี้ออกมาเลย หรือว่าบางคนเป็นคนขี้สงสาร นะ พอมีเงินปุ๊บ อุ้ยญาติมายืมตังก็ให้เขาไปสงสารให้จนหมดตัว เห็นไหมคะ ก็เป็นปัญหา ดังนั้นตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะ ว่าเงินเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำร้ายใครค่ะ ไปทำร้ายใครไม่ได้ และเงินนะคะ ไม่ใช่ตัวปัญหาค่ะ แต่เพราะว่าปัญหาจะเกิดนะคะ ถ้าเราไม่มีเงินค่ะ เพราะว่าไม่มีเงินกินข้าวก็หิวแน่นอนนะคะ